I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion.
Khanthep เว็บซื้อขาย ID เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ID เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ทูเลนกันนะครับทุกคน แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับผมจะมาสอนเทคนิคการเล่น mage solo rank นะครับว่าเล่นยังไงนะครับผมแล้วทูเลนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่ใช้ solo rank ได้ค่อนข้างดี ถ้าทุกคนหา mage แบบ mage ที่แบบเก่งมากๆ แบบใช้ solo rank ได้โหดมากๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าเป็นทูเลนนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบกได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการ solo rank ด้วยทูเลนนะครับผมทูเลนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมที่ solo rank ได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับมันเป็นตัวที่ snowball ง่ายนะครับผม snowball คืออะไร snowball คือการแบบไล่ฆ่าไล่ฆ่าฝั่งตรงข้ามเขาจนแบบจบเกมอะไล่ฆ่าจนตัวเรารวยจนตัวเราอ้วนอะเหมือนลูกบอลหิมะกลิ้งไปเรื่อยๆอะอันนั้นแหละเขาเรียกว่า snowball นะครับผมแล้วเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะครับที่สนุกมากๆเลยนะเพราะว่าเกมมันพลิกกันไปพลิกกันมานะครับผมก็เลยคิดว่าเกมเนี้ยทุกคนน่าจะชอบนะครับผมต้นเกมมาเลยเนี่ยคือทูเรนเนี่ยก็อัพเป็น skill 2มาก่อนเลยนะครับผมมันจะได้3ชาร์จไวๆนะครับ แล้วเราก็เคลียร์แบบที่ผมเคลียร์เมื่อกี้นี้ได้เลยนะกด2โดดกด2โดดกด2โดดอ่ะแบบเราไม่ต้องกลัว roam นะเพราะว่า roam เป็นมีน่านะครับผมก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับมีน่าส่วนมากก็จะอัพเป็น skill 1มาก่อนเนาะอย่างที่ผมทำนะครับผมช็อตนี้ผมก็มาขโมยตัวเล็กเหมือนเดิมนะครับอ๋อเราต้อง flick ไว้ทุกคนเพราะว่าเขามาช่วยกันนะครับแอทิกนี้ตอดได้อีก1ทีนะครับผมเนี่ยพยายามเล่นเยอะๆเลยนะครับผมทูเรนเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นนาตาย่านะครับผมนาตาย่าเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเพราะว่า skill มันหลบง่ายนะครับเนี่ยเห็นปะเราก็แค่แบบเดินเดินโยกๆอ่ะมันก็หลบได้แล้วนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะดักพุ่มนี้นะครับเนี่ยเขาต้องเดินมาเห็นปะเขาเดินมาก็ไม่รอดนะครับผม คือเราพยายามเคลียร์ก่อนแล้วก็ดักก่อนนะครับทุกครั้งที่เล่นทูเลนนะครับเคลียร์แล้วก็ดักนะครับผมถ้าเกิดเราดักได้รอบนึงเนี่ยคือเขาก็จะเริ่มกลัวพุ่มเราแล้วเขาก็จะต้องเดินอ้อมต้องใช้เวลาในการเดินเยอะอ่ะมิน่าเดินมาช็อตนี้ก็ไม่รอดนะครับผมมี ulti นะครับเนี่ยแล้วเราก็ไปควานหาแอทิกต่อเลยนะเพราะว่า เราเห็นจากรอบแรกว่าเขาฟาร์ม blue อยู่นะครับผมแล้วก็มาควานหาเลยนะว่าเขาอยู่ไหนนะครับผมแล้วก็ได้ฆ่าไปนะครับได้ blue ได้ red มาใช้ด้วยนะครับผมเนี่ยไปต่อโจ๊กเกอร์ได้นะครับผม แต่เหมือนช็อตนี้ว่าจะหาโจ๊กเกอร์ไม่เจอนะครับผมแล้วก็กด ulti รัวๆไปเลยนะ ก็เต็ม creep ครับผม ทูเลนเนี่ยมันจะเก่งตอนช่วงเวล4นะครับ มันจะเก่งมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงเวล4เนี่ยโอ้โห แอทิกแม่งปาดทีเลือดเป็นข้อเลยว่ะทุกคน <laughs> ตายปะโอเคตายอยู่นะครับผม ทูเลนเนี่ยคือต้นเกมเนี่ยคือเราเล่นเยอะได้เลยนะครับผมพยายามเดิน gank เดินช่วยทีมเดินไป jam fight บ่อยๆได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็จะเล่นแบบดักพุ่มบ่อยๆก็ได้ดักแบบดักคนหลงนะครับผมแต่เราก็ต้องดูฝั่งตรงข้ามไปนะว่าเขาเดินกันเยอะหรือเปล่าแต่ถ้าเขาเดินไม่เยอะเนี่ยเราก็ต้องอาศัยการไป jam fight เอานะครับผมแต่ก็ พยายามฟาร์มไปด้วยนะครับไม่ใช่จะเดินอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าเราอย่าไปไว้ใจเพื่อนร่วมทีมนะครับผมว่าเขาจะมาแบกเรานะครับเพราะว่า เรากดมาคนเดียวไงเราไปไว้ใจใครไม่ค่อยได้นะครับผมเราพยายามเล่นเอาตัวเองแบบให้รวยด้วยนะครับผมมันก็จะดีด้วยนะแบบฟาร์มไปด้วย gank ไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยคือเดินไป gank เนี่ยก็ต้องได้ creep ด้วยนิดหน่อยหรือถ้าไม่ได้ creep เนี่ยก็ต้องได้ kill นะครับเกมเนี่ยคือก็เป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะครับที่ผมเดินช่วยทีมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าทีมผมเนี่ยมันไม่ค่อยไหวไงเพราะว่าเลนบนกับเลนล่างเนี่ยไวโอกับไอรีเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ต้องการของนะครับผมแล้วป่าทีมเราเนี่ยก็ทำเกมไม่ค่อยได้นะครับผมเหมือนว่าทำเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยแบบต้องมาเดินช่วยอีกหนึ่งคนนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับผม mage ก็ต้องเดินช่วยทีมนะครับ ไม่ใช่แบบรอแต่ป่าเดินอย่างเดียวนะครับ mage เนี่ยเราก็มีคือ mage อย่างtulenเนี่ยคือมันสามารถเดินได้อยู่แล้วนะครับผมแต่มันไม่เหมือน mage อย่างลอเรียวที่แบบเดินเยอะๆไม่ค่อยได้นะครับลอเรียวเดินเยอะๆเนี่ยก็จะจนนะครับเพราะว่ามันเดินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้รับประกัน fight นั้นว่ามันจะชนะถูกปะลอเรียวอ่ะแต่tulenอ่ะคือเดินไปเนี่ยคือรับประกัน fight นั้นเนี่ยคือได้ damage จากทูเลนเยอะแน่ๆแล้วมันมีโอกาสที่จะไหลได้นะครับ ulti ของทูเลนนะครับผมถ้าเกิดเราฆ่าได้เนี่ย cooldown มันก็จะลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม อย่างเวลแรกเนี่ยน่าจะเหลือประมาณ 6-7 วินะครับแต่เวลท้ายๆเนี่ยคือประมาณ3วิยิงที3วิยิงทีเลยนะครับผมถ้าเกิด ulti แล้วฆ่าได้นะครับมันก็เลยทูเลนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก็บ mega kill ได้ค่อนข้างง่ายนะครับถ้าใครอยากจะฝึกเล่น mage แบบไหลเท่ๆแบบก็ฝึกทูเลนได้นะครับผมช็อตนี้คือนาตาย่าเดินหลงๆเข้ามาเห็น damage ผมปะโคตรแรงนะแบบไม่มี ulti นะครับผม damage อันนี้นะคือทูเลนเนี่ยคือถ้าเกิดแบบเจอตัวที่เข้ามาในระยะใกล้ๆเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ย fighter หรือแท้งเนี่ยส่วนมากจะสู้ทูเลนไม่ได้นะครับเพราะว่าทูเลนมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่จ่าย damage ระยะใกล้ได้ค่อนข้างดีเพราะว่า skill 1เนี่ยมันออก3ทีนะครับ skill 2ก็โดน2ทีแล้วทำให้ slow ด้วยนะครับผม มันก็เลยแบบเก่งมากๆในระยะใกล้นะครับมันเป็น mage แบบไม่ได้ระยะไกลนะครับผม แล้ว skill 1ของทูเลนเนี่ยคือมันเพิ่งได้ buff มาด้วยไงมันก็เลยแบบแรงแปลกๆนะครับดูมีหน้าโดนเข้าไปเลยดูโคตรแรงอ่ะทุกคนเนี่ยแล้วก็ไหลๆบวกๆไปเลยนะครับ ในช็อตนี้คือแพนด้าเขามากันเขามาเคลียร์กลางนะครับเหมือนว่าเขาจะเคลียร์บนได้ก่อนไอเรียแล้วนะแต่ดีนะครับผมที่เขาไม่เอาป้อมเรานะครับเหมือนเขาจะว่าก็จะกลัวป้อมบนด้วยแล้วก็ระแวงคนมา gank ด้วยนะครับก็เลยแบบรีบกลับบนนะครับผมไม่งั้นช็อตเนี้ยคือก็เสียล่างฟรีนะครับโอ้โหช็อตนี้คือนาตาย่าดักผมแบบดักดีอยู่นะ โอ้โหผมรอดแล้วแต่ว่า <laughs> ผมเดินกลับไปชน skill เขาเนี่ยคือกะจะไปยิง ulti ทุกคนเพราะฟิลก็ฆ่าไม่ได้ คือไอ้เรื่องการช่วยเพื่อนเนี่ยผมอยากจะพูดไว้นะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแต่ผมว่าถ้าเกิดเราช่วยเยอะๆเนี่ยแล้วเพื่อนเราก็ไม่ฟาร์มต่อนะครับก็แบบจะบวกแบบอย่างไวโอช็อตข้างล่างเนี่ยคือไล่เข้าไปในป้อมเพื่อจะไปหา kill นะครับผมก็แบบจะไม่ฟาร์มเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ไม่ดีนะครับผมอย่างเงี้ยคือผมก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเนี่ยคือผมต้องฟาร์มบ้างแล้วนะครับเพราะว่าผมกดดูการเงินแล้วเนี่ยการเงินผมอ่ะมันสูสีกับแพนด้าเลยนะครับทั้งที่ผมฆ่าเยอะมากๆเลยนะผมก็เลยแบบจะเริ่มโฟกัสฟาร์มแล้วนะครับผมจะไม่ค่อยแบบไป fight สักเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าการที่ผมไป fight เนี่ยไปช่วยทีมเนี่ยแล้วมันเหมือนว่ามันไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะครับผมก็เลยต้องหาเงินบ้างนะครับถ้าเกิดผมไม่มีเงินเนี่ยช่วงกลางเกมเนี่ยตัวผมจะลำบากนะครับเพราะว่า คือทูเลนเนี่ยถ้าเกิดของไม่เยอะเนี่ยมันจะ burst ใครไม่ตายนะครับถ้า burst ไม่ตายมันก็ไหลไม่ได้นะครับผม ดูดิเริ่ม skill ไม่เข้าแล้วนะครับเพราะว่า จริงๆอ่ะผมฆ่าขนาดนี้เวลผมต้องห่าง roam เยอะอยู่นะแต่นี่ผมห่าง roam แค่เวลเดียวเองอ่ะ ไม่ถึงเวลด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคือเขาจะเวล9แล้วนะครับ คือเราเดินเยอะไงทุกคนแล้วเราไม่ค่อยได้ฟาร์มไงถ้าเกิดเราเดินด้วยเราก็แบบฟาร์มแบบฟาร์มกลางด้วยเนี่ยตอนนี้ผมน่าจะเวล10แล้วนะครับแล้วก็อาจจะ มีของเยอะกว่านี้แล้วนะครับผม เห็นปะตอนนี้คือเกมเริ่มสู้ไม่ได้แล้ว โหช็อตนี้คือผมก็มาโดนเก็บอีกนะแบบกะจะเดินไปช่วยเพื่อนไงเมื่อกี้เนี่ยเราก็แบบไม่คือประมาทด้วยแหละคือเนี่ยทีมเริ่มมีการกดยอมแล้ว <laughs> อันนี้คือเริ่มสู้ไม่ได้กันแล้วเริ่มแบบ ไม่ไหวแล้วทุกคนเพราะว่า ไวโออ่ะต้องการของนะครับไอรีก็ต้องการของนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมแล้วแบบของน้อยมากๆเลยนะแล้วผมแบบแบกไม่ไหวแน่นอนถ้าเกิดผมแบบไม่ถ้าเกิดของผมยังอยู่เท่าเนี้ยของผมต้องเยอะกว่านี้นะครับผมก็เลยแบบจะเริ่มฟาร์มแล้วเงินผมดูดิอยู่ที่3ของทีมนะครับทั้งที่ค่าเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ฟาร์มไงผมเดินเยอะนะครับ ผมก็เลยบอกไว้เสมอนะครับเล่น mage อย่าไปเดินเยอะนะครับผมเวลาที่เรากดโซโล่เพราะว่า สมมุติถ้าเรากด3เนี่ยเรายังพอแบบไว้ใจเพื่อนอีก2คนได้นะครับเพราะว่ามาด้วยกันนะครับผมแต่เนี่ยคืออีก4คนเนี่ยผมไม่รู้จะไว้ใจใครเลยนะครับเพราะว่าแบบก็ดูจากการเล่นแล้วก็แบบไม่ได้เล่นดีสักเท่าไหร่นะครับผม เนี่ยเราก็ต้องแบบ ช็อตนี้เราก็ต้องออกยาวๆเลยนะครับเพราะว่าแอทิกเนี่ยคือมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่แรงมากๆเลยนะครับเพราะว่าของเขามีแล้วนะเขาแรงแล้วนะตอนเนี้ย โอเคซิลยังไปแลกโจ๊กเกอร์มาได้นะครับผมแล้วต่อให้รวยมาเนี่ยคือไวโอเลตก็สู้โจ๊กเกอร์ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าโจ๊กเกอร์มันคือมันฆ่า carry ได้ทุกตัวไง คือเราก็เลยแบบจะต้องรวยด้วยนะครับ โอ้โหแพนด้าเริ่มแรงแล้วเห็นป่ะดูดิ เลือดผมครึ่งหลอดเขาว่าแบบซัดแบบ2 skill ตายแล้วอะ <laughs> แรงแล้วนะแพนด้า โอเค ตอนนี้คือเริ่มแย่แล้วนะครับผม แต่ว่าเราก็พยายามเล่นแบบเล่นเล่นอย่าประมาทนะครับเนี่ยพยายามแบบเนี่ยถ้าเกิดเกมตามแล้วเนี่ยอย่าพยายามเอาตัวเองเข้าไปนะครับผมทีมกดยอมอีกอะ <laughs> คือเราเล่นโยน skill 1เราก็โดด skill 2ออกแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการ poke ที่ดีนะครับผม แพนด้าเนี่ย low นะครับเราก็โฟกัสแพนด้านะครับเพื่อจะไหลนะครับผมเนี่ยช็อตเนี้ยคือระยะเรียบร้อยอีกนะครับ เราก็ล่อคือเราก็ล่อเขานะครับเนี่ยล่อเข้ามาในป่านะครับผม ulti เรามานะครับดีนะที่มาหลอดเดินมาช่วยนะครับช็อตนี้โอเค3ตัวแล้วนะครับผม แอตทีกันไป1ตัวเรียบร้อยครับผม quad kill ไปช็อตนี้คือจริงๆแล้วผมอะเล่นระยะหน่อยได้นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ดูไงว่า ulti ผมเนี่ยมันคือมันฆ่าไอแอตทีไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยคือที่แอตทีตายเนี่ยมาตายเพราะ Boomstick นะครับผม คือ ulti ผมก็เลยแบบ cooldown ช้านะครับมันไม่มี cooldown นะผมก็ไม่ได้ดูนะครับช็อตนี้คือผมก็พลาดนะครับ ไม่งั้นนะผมเล่นดีๆอาจจะเก็บเป็น mega kill ได้นะครับ blue นี้คือผมก็ขอไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมจะได้แบบ skill รัวๆนะครับเพราะว่าเฮ้ย โอเคได้อยู่นะครับผม ทูเลนเราไม่ใช่สิคือซิลเราก็เล่นไม่ค่อยเอาเลยนะครับผม <laughs> ก็ลำบากเลยนะเกมนี้กดยอมกันรัวๆนะครับทีมผมแบบใจเริ่มไม่สู้แล้วนะ ขนาดได้ช็อตแบกเมื่อกี้นี้ไปเมื่อกี้นี้ผมก็ถือว่าได้ช็อตแบกอยู่นะเพราะว่าทีมตายหมดเลยนะครับผมเหลือผมกับมาหลอด2คนนะครับ อุ้ยเนี่ยเห็นปะพอผมมีของครับแล้วผมเริ่มแรงแล้วตอนเนี้ย เราก็กลับมาหาเพื่อนนะครับเราอย่าไปวิ่งกลับบ้านนะครับผม มันเป็นการแบบโยกส่วนนะครับช็อตเมื่อกี้นี้นะ คือแอตทิกเนี่ยคือเขากะที่จะแบบไล่เราเต็มที่อะทุกคนแต่อันนี้คือเราโยกเราก็ flick ไงเมื่อกี้นะคือมันก็เลยแบบเป็นการที่ฝั่งตรงข้ามแบบฆ่าไม่ถึงนะครับผมเป็นการหนีที่ฆ่าไม่ถึงนะ เสียงผมมันอาจจะอื้อๆแล้วก็แบบอาจจะแบบพูด ไม่ค่อยชัดหรือว่าแบบฟังไม่ชัดนะครับผมเพราะว่าก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแบบผมเป็นกรดไหลย้อนอยู่นะแบบก็อาจจะพูดได้ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับผม ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าให้เป็นกรดไหลย้อนเลยนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบอึดอัดมากเลยนะ <laughs> โอเคเรามาโฟกัสกับเกมกันต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้คือ เพื่อนเราทำถูกแล้วนะครับผมที่เอา Dark นะเพราะว่าเราต้องรีบจบเกมแล้วนะครับเพราะว่า score kill ตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามนำแล้วนะครับผม โอ้โหไวโอเราตายไปอีกนะครับช็อตนี้เราเล่นสุดยากนะครับผมแต่ไอริเล่นอยู่ข้างหลังนะครับผมก็ไม่ชัวร์ว่าไอริแบบไหวหรือเปล่านะไม่ไหวนะครับผม ผมก็ต้องออกนะครับเนี่ยถ้าผมตายเนี่ยคืออาจจะเจ๊งได้นะครับอุ้ยแต่มาหลอดปาดแรงจัดเลยนะ เฮ้ยสวยอยู่มาหลอดเพื่อนมาหลอดนี่ก็ถือว่าเล่นดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราก็เอา blue ไปเลยนะครับเพราะว่าอันนี้คือผมออกตัดเลือดทีหลังนะครับเพราะว่าผมลืมทุกคนคือจริงๆมันต้องออกตัดเลือดมาต่อจาก Boomstick เลยนะแต่ผมเพลินไปหน่อยแล้วผมลืมผมกด damage รัวๆเลย แล้วต้นเกมบวกกับแบบผมฆ่าได้เยอะยังไงผมก็เลยแบบอยากออกของ damage นะครับ ก็เลยแบบเกมนี้เลยขึ้นแบบตัดเลือดช้านะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อย่าไปเล่นนะครับผมเพราะว่าช็อตเนี้ยคือโจ๊กเกอร์ก็อยู่ใกล้ๆนะครับเราก็ถอยออกมาแบบดูระยะก่อนนะ เนี่ยเราก็เดินพยายามตามๆมาหลอดนะครับผมอย่าพยายามไปนำมาหลอด โหช็อตนี้คือผมลองวัดนะครับแต่ว่าโจ๊กเกอร์แรงมากๆเลยนะแต่ดีนะที่มาหลอดยังปาดไปได้ก็ถือว่าแลก mage กับ carry ไปนะครับผม ในช่วง late game นะครับ tulen จะไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับผมมันเป็นคือมันต้องพึ่งเพื่อนอะ พอ late game มาแล้วอะเพราะว่าตัวมันเนี่ยคือมันเข้าไปคุกไป burst ไม่ได้แล้วเหมือนต้นเกมนะครับต้นเกมเนี่ยมันยังแบบเข้าไปกระโดดจุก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 ใกล้ๆได้นะครับแต่ late game เนี่ยกระโดดเข้าไปเนี่ยเผลอๆตัวแตกได้เลยนะครับผมอย่างช็อตที่ผมทำข้างบนนะครับโจ๊กเกอร์ระเบิดผมร่วงไปเลยนะครับผม แต่ช็อตเนี้ยคือเพื่อนเพื่อนเราแบบทำดีนะครับผมทำ wave มา3ทางนะครับแล้วมีมังกร1ตัวด้วยนะคือจังหวะนี้คือจบเกมได้แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนเราแบบเล่นไม่โยนนะครับ คือยังจะกดยอมนะครับผมกดยอมไม่หยุดนะครับ โอเคก็น่าจะจบแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นทูเลน solo rank นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ